สบายดีและสวัสดีเดอ้เอพ่อแม่พี่น้องบัตรสุขสุขนคนกายินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องของบัตรจิตคือเข้าน้องพ่อพี่น้องเอ้ยกามือน,นี้น้องพ่อพี่น้องบัตรจิตพาพ่อแม่พี่น้อง,าพาพองมาอยู่ที่บ้านดงกลุ่มเนาะกาพูดีว่าอ่ามาเวียกนะนะพ่อพี่น้องเอ้ยกับบัตรตาบัตรแสนเพิ่นกับบัตตาบัตรแสนเพิ่นกั มาหาครอบครัวหนึ่งพี่น้องก็อยู่ที่หมู่บ้านนี้แหละกาลังในระหว่างที่รอบตากับประสิทธเพิ่นเนาะคุยงานอยู่พี่น้องเลยเป่าจิตเนาะก็คือสิได้เข้าไปหาไม่เท่าคนหนึ่งพี่น้องก็คือสิได้เนาะผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้องเอ้ยเนาะบ้านเมืองเฮาพี่น้องเลยก็นั่งอยู่ตามพรมตารางเฮือนตารางชานสิดได้เนาะยำไห้ยำนาโดยยำไห้ยำนาเผาเฮือนเผาชานโบ่เนาะ โดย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 ดูาหาข้ามาแ้ชมโดยโดไม่เท่าสบายดีเด้อสบายดีไม่เถ่าโดยโดยดยโดเห็ดังเลยไม่เท่าหยิบชิ้นหยิบชิ้นโดยมันเป็นไ้ชิ้นไมหรือว่าชิ้นเป็นยังไงเออชิ้นมตอกางโอ้หยิบยังเงโนเงู้เข็มก็เห็ดนีวัแม่อ้อาจกระหูตาดีนพอพี่น้อง ว่าเฮาเลยมาเฮาแน่ยังบ่ได้ตกใจเพิ่นเอาอีแม่กลางคืนสิแน่ได้เบิ่งไดคุณพ่อคือสบายเดิแม่อเบิ่งแ่ๆูเข็มก็แ่ได้เด้เนาะอ่าแม่เพิ่นอยู่เฮือน่นบ่ได้แม่อืมงบ่ทันฮอดยังบ่ทันฮอดบ่คือแม่แม่แม่ชื่อว่าจังได๋แม่นี่แม่ลำแม่ลำเออชื่อลำบ่อายุเท่าไหร่้คือว่าอัน จโอ้เจ็ดชิกเลยหูตายังดีอยู่นอกนี่มั่ได้มันกายได้ดิบ่แต่ก้านั้นมันฟังคือกันได้บย่างนีไม่ว่างอายุอันซีชิปมหา้าชิปน้โบห็น็ได้อชิเจ็ดชิปก็ได้โดยเป็นยังไงแม่ยาำให้ย้ำนาเป็นยังอยู่เพื่อนอยู่ซ่านบอไม่ได้ยูแล้วอยู่หน้าไปเฝ้าทฝ้งลุงลานลุงดำหน้าอะไรก็เฝ้าทิ้งน้มาที่สามขึ้นโอมน้ำบ่มีน้ำบอเป็นยังไงใกล้ชิดล้วนะยเออนหนึ่ Nhưng hơi hân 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 nấm hân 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 luôn hân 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 này? hân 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 อันนี้ก็หื่นเก่าแต่อ๋อเฮื่นเก่าบ่นี่นะหื่นลูกชายอีทหื่นโอ้ยนพพี่น้องกันนี้ก็จะเปลี่ยนหื่นแต่เมนเมนแบบนี้ก็คือหื่นที่ว่าลูกเต้าพาเห็ดพาหาเนาะอันนี้นั่นหื่นลูกไปหาเงินรุงเทพคอดสองปีกันได้มาโอ้ไม่ใช่หื่นอางนี้โดยโดยโดยก็หาเงินหาค้ำได้ดีนี่เนาะเก่งดีเนาะบมีค่ะเก่งดีว่ะ มีกะลูกก็ฟางไปแม่ยูเพิ่็ไปสถาบันออยอยู่เมืองไทยแต่ดีใจเลยเน่อะเป็นจะในไรไหมแบบสินไม่ได้ป้วสินมชิ้นเขาตามเองบ่ไหมสินนี่นะตามเองแหละนี่เป็นนาเป็นแพ่เป็นผ่าอย่บ่ไหมไฟนี่นะผมไม้ตัวนี้จะไมอโอ้ไม้อันนี้ซื้อบ่เนาะา่มนงะซื้อคือละแซนแต่เก่าน ปื้นดิเซนพี่น้องเอ้ยเนาะมันนิบกระชาพัดอ๋อแต่ว่าอันนี้นะน้องพี่น้องก็จะเป็นสีไม้ลายมือเป็นบ่แม่สีไม้ลายมืออืมอันนี้นะสีไม้ลายมือเอาไปเหลาโปะปูทีนี้ก็เอาเชือกผ้าถูกผูกมีได้ดิบอชิ้นนีพ้นเอินว่บอันนี้นะชิ้นนี่บ่แม่นี่เออชิ้นนี่ละนี่มันมันก็คือได้จริงเต็มมันคือกัดมือ ถูกก็ยังงงอยู่ไมมเป็นทั้งแบบคือเคยเจ้าอเหตุเดคือปิดลรยหม่บุ๊กเอาไรแล้วผูกเอาผูกเขาเคียหนึงชีวิตเต็มผูกดบไหนน่ะแล้วเขาจะได้อย่างเขาก็เต็มเอางงอยู่ไหมไปผูกดิผูกคุผคผลคุคส่งรักี่เทเอาฟืนคุคุเลิกกัมามั่มั่งอันนี้จะมันเด็ดมันมีงมันอยเลยตังเนี่ย อออนาะพพี่น้องอันนี้คือลายแม่เเอิ้นลายยังแม่แบบนี้ลายนี่บ่ลายดอกไม้ไดอกไม้บ่ไดอกไม้นี่อนพี่ีๆๆเนาะแม่นบ่อันนี้สิเป็นดอกเนาะอ๋ดอกไม้้ดอกไม้พี่น้องคือไม่เท่ากันดอันนี้นะอันนี้นะลายตุ้มดูคจักคนยังแม่เอ้ยก็คือลายตุ้มอันนี้โด คุณเล็นนี้มันเป็นูนไปนู่นน่นครับไปตามยุคสมัยเนาะแม่เนาะก็เอื่อีอย่างเนาะแม่เอื่ออิ่วอ่ออิ่วอิ่วขึ้นผาลาขึ้นอิ่วขึ้นฝาลาขึ้นโคนเดี๋ยวนี้นะแม่แม่แม่แบบเพิ่นเบาไม่ด้วยเบาไม่ด้วยไหมก้าวแม่น่ะกะขียนได้ฝายนี่ขึ้น่ายเอออิ่วขึ้นผาขินขินเอาลาหนะขินอิ่วแล้วก็อิ่วแล้วก็ดีดีแล้วก็มาล้อแล้วก็เข็นเขแล้วก็เข็นแล้วก็มวยได้วชงชำไนแล้วก็นอน เป็นตำหูพาหุ่มด้โนยเดี๋ยวนี้ขึนนานาพาขึนคู่<ด>ไม่ได้เนาะบุหินบุห <laughs> ินทอนอีบุหินทอนดาบุหินทอนอักอักวักไฟอันที่คุ้นหูนี่แต่ข้าวตะกี้น่ะเป็นยังไงไหม ข้าวตะกีเน่ยผ้ากันตั้มผ้ากันตั้มผู้เทศผู้ชาวเลยเนาะโยนยามแรงมากนี่ผู้ชาวนี่ยั่วเฮิรนนี่บ่มีจุตระรางอืบ้ามาเห็นกินตะกี้แต่ข้าวตะกีนี่ไหมเนาะกี่ได้โอ้จูไผ่เนาะจูไผ่จุตระรางบ่ไผ่กระน้ำนาวกระน้ำนามันตั้มหูฟืดกับจูไผ่เลยแบบนึงโดนโดนโดนมัฟืดเดิโอมันเด็ดแล้วกะมาดิจูสมูมาดินน้ำกระดิ๊งนั่งขากี้แต่ข้าวตะกีไหมแต่ข้าวสมัยตะกี้กับสมัยนี้อันไหนแบบบะมวน เยอะมากชะมัยนี้แหละลูกสมัยนี AIDS ้ม้วนกว่าบ่ม้วนเจ้าน่ะบ mm. ่มีม้วนม้วนแต่เซ็ปี่เซ็งแค่มัดกระเป๋าเบว่าผู้สาวรุ่นก่อนครับผู้สาวรุ่นนี้ก็แตกต่างกันไปเนาะชาวรุ่นนี้นะบัวจักหมาชิ้นอันนี้บัวจักมันตำเข้าวโอ้ตะกี้เนี่ยตำเข้าวดิตำเข้าวพวกมือในบ้านอันนี้ได้การลุ่ไปทางทงโฮนั่นน้ำทีนั่นตำพวกตีนหลวงพี่นันตำเข้าวพวกมือตำได้มือได้ตำมือจนโป้ไม่ได้เนี่ย เนี่ยนุ่มเลยน,นะโอ้สมัยตะกี้บอสมัยตะกี้เดี๋ยวนี้มีหกสององศีไปแล้วนี่เน,นะาะไอขีก็ทันยะเดี๋ยวนี้ผู้ชายทำข้าวเขากินเช่นนั้น <c oughs> ขา้าวตักนำ้ำสีเขานี่เมนมีแต่<ะ>ผู้ชายเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะพอพี่น้องเดี๋ยวนี้ยิ่งสนุกสบายแล้วเดี๋ยวนี้เนาะแม่เนาะอ้าวนุ<อ>น้มไม่ยิ่งสนุกเขาว่าเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้ถ้าผู้ชายเป็นคอยว่าจังตักน้ำกับเมนผู้ชายแมนตําข้าวกับเมนผู้ชายดูตําข้าวไปชี้ข้าวได้์เมนผู้ชายเอาไปเนาะเอาไปคุณขับรถตินดิเมนเมนเมนเอาไปชีก็ไม่ได้ชีเป็นหน้าเดี๋นี้ชีเป็นโชคตะกี้กี่กับพื้นไผ่เกี่ยวกับมีเนาะมีแล้วเตะกระบอกเตะกระบองเลยเตะกระบองตะกี้เลย จะเก่งขเงาะยไปกระบองเด้อเด้อเด้อเจ้าสบายดีเด้อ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 โอ้มาถามเพิ่อนเพิ่นว่าเพิ่นเห็นตำสินคืองามแท้ปะเมนเห็ดเป็นอยู่บ่เป็นเห็น่เนาะเป็ีนแล้วนะขันเห็ดเนาะพังเพิ่นเดี๋ยวนี้แต่มันมันมันเห็นมันเปนเรื่อี้แน่เลยนี่โดยพังไม่เท่าเพิ่นสอนเพื่นเรื่องแต่ข้าวตะกี้คือมวนนะมวนไปคนละอย่างมวนคนละอย่างบ้ มูลหิบวีมูลไทยเอ็นนามูลตำบุำไฟโยมัดแม่นโยมัดนี่น้อมน้อมดูดยังไงพ่อชายแม่ยังไงฟืนเด็บบอบอเลยถเาอืนเดียวเธอืนเดียวดิทำอะไรกัมอไล้เนาะนงนันในคือหมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านแบบไหเป็นหมู่บ้านผู้ไายอีบดตจรงพุทธายเลยพทธาย่ช่างพุทธายพี่ชังพุทธายพี่ชัง โอ้งหพี่ังพี่สังโมหิพิโลพี่สังพี่สังมหิพิโลสิละมาี่ังไปสังไปน่ไปทั้งแถนะครบไม่ได้มาจากเดียวกันบ้าใช่มแบบผู้ไทยผู้ไทยก็คือผู้ไทยนะู้ไทยแถนาคาลสิลมิเต่ว่าอยู่สิโลอยู่สิลไปมเตอน้นะบากุจ่าไปพิโลสิลนี่บ้านาบไปสิทั้ง ไปชิดไหนก็บุคคลเดนเนาะบุคคลได้เนาะพอพี่น้องเยะไปอันฝากทอเนาะที่รุ่ลงไปอันงานทาตนมเดินสามที่ไปดงนะนะดงดงสามก็ปะข้าบ้านเก่ามันลาวถึงตัวโอปป้เป็ดขึ้นทะลายนี่แหละมาไล่ขึ้นกันนะข้ากับคู่ข้าได้เ อ้าวมากีไดข้าวเนไปกับผญ่ินข้าวไปกินผู้ไ้ไทเราเทินสักหนึ่งถาเริ่ดาเรมันอะไรจะได้เนัดาเทิรนทั้งฟาผูวจ้าเชียวะบ่คือกันเนาะไปถึงจะได้แม่แล้วยี่้อมมื่อนี่โอ้แล้วเนาโอ้งามนพพี่น้องกเห็นชาแม่แล้วเห็นตั้มแบบประเภทพวกผ่าเสือนะติดเสือขึ้นยังไง ตำพระเทพไม่เทพเทพไม่เนี่ไม่เนี่ยแต่ว่างบุรีเห็นเหมืนตามสินแบบนี้เนาะโอ้ค่ะไปดีเนาะพอพี่น้องเยไปแถวเล่าเทิงทั้งตั้งวายทั้งปูนนี่บุรีวอสเขาอิจฉินอย่างนี้บำรุงสีสินตำเองนุ่งเองเนาะอยู่ทางนั้นเนาะนงเอตี ยิงตีดูสกมันอกันกาคือว่าเดี๋ยวนอกพอไหมนะโดยหยุกสมัยน้อมมเนาะยุกสมัยเปียเนบ่ได้กระไว่าม่หยุกสมัยอันนี้สมัยแต่เก่าสมัยแต่เก ا าสมัยต่เก่าอันนี้นเขาเก็บมาเออีแล้วดีนี่โอ้ดีแล้วดีเด้อเสยเนาะ่ม่สมัยไม่ได้นี่นะเก็บมอันนี้นะโดยโดยโดยีนี่นะเอาสมัยแต่เก่ามาเอทเลอันนี้นะต่เก่าน้ำผู้เท่าพ้นตเก او จะพอจะไหมฮะนะพ้นเก็ไฟแล้วพ้นกับผู้มีตั้มยงมดดดด นนย่างคือกัรเน่ยแห่งแหงกะเฮ็ดมีแต่เฮ็ดซีนี้เนี่ยข้าวข้าวยังนองนแต่ข้าวตะกี้นนเ,นเนี่ยคือซเป็นลายเนาะมีแต่แม่มีแต่นั่นแหละมีเมะไม่ได้มีซีนอันนั้นได้มีแต่ซีนฝายเนี่ยต๊อเข็ดเอาอเข็ดเอาเข็ดเอา,เเอาแล้วกับ ไอ้อมนี่ก็ยอมๆยอมนําคาบนี่โด य อันนี mm. Look, ้น ah. ี่ยอมเองบ่แ uh ม่น hmm. ดิจังได๋บ่แลอ่ยอมหมอน้ําน้ําบ่น้ําฝ่ายคือแหละนี่เขายอมมาลอันนี้ดีบ่มียอมแบบซื้อซื้อ้ามาบ่ซื้อ้าอ้ามาไอ้ชางมันสีดํานี่บ่ได้ก็มาเอาซื้อฝายขามาก็มามัดลายอันนี้อแต่ว่าแม่เข้าแม่เฮ็ดตกี้น่บ่ได้ซื้อเด้เนาะมียเห็นแล้วก็ยอมมนี่ยอมนี่แน่นมูม บือบือบือข้ามนี่แหละย้อมนี่แหละอือมาเสแล้วก็มันย้อมข้าวยาๆโอยทํามากันนี่ละโกนข้ามมือดํามือแดงโอ้นยๆๆนะพี่น้องซื้อกะ เชื่อต่หมอไม่ได้เช uh ือบ uh ัญชีต่ี่จะคำาจากได้สินไม่เชื่อไม่ก็ตามเอาเองเนาะแมนแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยจากไดก็คือไปซื้อเอาเนาะสบายสบายอีกไปทันดีไปแล้วมันได้ไปซื้อจกังเงนี่ก็ได้ดูดเิเนาะโดยโดยโดยนาะพอพี่น้องก็คือเนี่ยนี้เดี๋นาอนี่แหละบรรทุกบรรยัตาเมนเมน แต่บ้านเมืองเขา,เตขา,เตเตาแต่ข้าวตะกี้ตะกอนกะแตกต่างกันไปพี่น้องเอ้อยเนาะตะกี้กะม้วนไปอีกแบบนึงเนาะแม่เนาะม้วนเชียงปี้เชียงช่อแมนะันเป้าเฮ่อมากระดงงวดกระดงควายเนี่เนาะเยอะไปน้ำนี่กระผู้นล้วไปสั่งกระดงงวกระดงคุ้ยคือโคกคแล้วโต๊ะด้านหน้ากับโบมีน้ำเนี่ยมีน้ำนะเบิดได้์บอ ใกล้ชิแล้วแหละหม้อไปเมถาวรขึ้นได้ไหวใช่ไหมแ่าน้ำถ่ายดิมันมีน้ำถ่ายอยู่ในมันหมบอมีวานุ่งอยู่ทางฟังซ่าออยู่หน้าของลูกกะบมูมีน้ำในกระใดแมนเมนกรูกแข็งหอยบมมีน้ำแมนปลาแม่แม่นเมนเอยเมนนะโดยก็คือสี่าประมาณนี้เลยนาะพอพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสภาพเพื่อนซานบั้นสองเฮาแต่ข้าวตะกี้แต่ก่อนพี่น้องแมน แต่กะอันนี้คืตั้งแต่รุ่นเลยบ่แม่เฮือนเนี่ยหลังนี้ไมเโอะมันได้ที่ที่ปีห้าสิบปีโอ้หินอภิองเธอมางมาไปเลยอ๋อว่าแต่กะเป็นครอบครัวที่ว่ามีเติบได้ไหมเป็นครอบครัวที่มีเติบได้ขนาดนี้ขนาดนี้เนาะเอออันนี้นั่นเปย์มันที่เจ็ดว่าอือด้วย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 เจ้าไม่คิดเจ้าไม่เด้งด้วยด้วยหินอพี่น้องบัดนี้เนาะก็คือ อ่าช่แหละตามยุกตามสมัยคือว่าแพี่น้องเอ้เหินซันดันเป็นของเรากัอ่าค่วยพัฒนาขึ้นไปอ่าทีลด็กทีะน่อยคือว่าเนาไหมจะบจะไ่ไแมจุบูได้ไอ้เหินานนีเจงไหมนจริไหมเป็นจังไหมเนไหมเอ็นารเงมีปจริหนมเปจิมนไเจ้งไมเป่งมีนมเมีปนเปนจเนจริงยมงมเอนไมมนมปขปูนปนปเน งาบุญนี่ยมีแต่งาบุญดยชาบุญดยชาเกล้บุญกลคขาบุญเมื่อเขาต้มนมือนี่พอกันบีขาบุญล้ตํำคกมือนี่ขบุ้นออีกดเอข้าวเอาข้าวบองอันนี้้บองแล้วก็เป็นบดอันนี้นบุ้นี่เอาข้าวยังไงข้เจ้าเข้าวเจ้าว่าเขาหนียวได้บ่ข้าวเจ้าเขาเหนียวเได้หมอกระปีปีบกระปีกระปีโผลมือเล่นหลอคันนั่นแล้วกระตอมตอแล้วกระปี้โอปัจจุบันนี้ยังเห็ุอยู่บ่ โอ้ยมงามบุญคุณจังเหรออ๋อเห็นงามชงการเนาะาแม่คือคือคือบุฮิตขายแม่แบบว่าไปใครตามแบบมันบริขายนี่มันบริข่ายดรงควางเจอกันมาเอาแบบว่าซุ่มข้าไปสักขายอยู่ตลาดนะ๋อมันคือตรงกวางไหมบ่บรงก้านะคะเอาแป้งเห็ดอันนี้เข้าหนี่เข้าจ้าเข้าเข้าอเข้าสดชุดในนเห็ดนี่เข้าบองเข้าบองแล้วมันน้าวแล้วก็เข้ากับป่นบดแล้วก็เข้ากับตำเป็นหกต้มเป็นโหแล้วก็ตำแล้วก็ตอแล้วก็บีบเป็นเส้น ไต่มันไม่ได้คือข้าเฟ่นั้นมันกึิ่นหอมไส้โซย์ไนท์คาวน้ำร้อนต้มกนนะรสชาติกันแต่งกันไตมันบ่เออหอมเติมนะสิโอ้ดูดูดูอ้าจะคือสีประมาณนี้เด้อเสดเด้อเมื่อนี้กะโอ้พาผมไปพ่น้องเนาะมาเบิ่งสินมีเนาะสินมีที่ว่าอ่าสีไม้ได้มือของแถาเม่เพิ่นก็คืออ่าแต่กีตะก้อนกัคุณคาวตะกี้กัเฮ็ดเนาะแม่เนาะไม่ดีบุญแม่ได้โอ้บุญแม่เฮ็ดเฮ็ดเป็นจะได้สนุกสนานได้เพราะสนนี่ฮะ

มันขึ้นมาไหมอืมเนาะแต่ก้าวต่มูห้าแจะพูดต่ย้าหน่ะนี่จะเนืนี้เด็ดจะโพสจะแม่เหาเอาโื่กโก้นีเอาเลากเอากามันลาวเอากาแต่เอ็นมันนี่เขียนยังไงพู่นะมานี่มาพู่ไปดาวไฟหาแล้วก็ไปยองพูนันแนนเขียพุ่มาแน่นมันก็ดำ เอาหักเก็บลายครับพุ่เป็นเครือแล้วก็ละไก่แล้วก็หัดมาย้อมเอากับโกยเอาเหล่าหับมาหน่ยหน่มือจักนั้นดอกเสนาพพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วปอกับโกยนี่ยมาจะไม่จะมีอยู่พี่น้องเลยเอาใหญ่มันบ่เออใหญ่มาผูกกับโปงจะมัดวันไปขาว

่าจังไดก็ขอให้อยู uh, okay. ่ด uh, okay. ีไม I mean, ่แหงเด้อทั้งสองเด้อเนาะเด้อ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 ไม่ไม่ามื่อนี้มื่อไดกออกดึงยังสีออกมื่อนี้ข้าวไม่ใช่เรืด้อเด้อเดอเด้โอเคได้ไหมเด้อสบายดีเด้อสบายดีสบายดีเด้อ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 เด้จะดีไม่แหงเด้อเด้อเด้อพี่น้องเอ้เกิดขึ้นที่นี่เนี่ยเนาะอ่ามาหาถทาแม่เพิ่นเนาะอ่าเห็นเพิ่นจับฉินจับมาเนานี่อยู่พี่น้องเอ้ยบ่จิตกับภาพอนาคตพี่น้องมาเบิ่งเนาะ เพิ่นบอกว่าแต่ข้าวตะกี้ตะก,กอนเพิ่นกะเฮ็ดกันมาพี่น้องเอ้ยเนาะสมัยแต่ข้าวตะกี้เพิ่นว่าเพิ่นกะสืบต่อเนื่องกันมาพี่น้องกะคือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนะาะจังใดเดียวบัจิจก็คือสิได้ขอตัวไปเฮ็ดเบี้ยอนเนาะพ่อพี่น้องจังใดก็ต้องกราบขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่นอ้นองเบิ้ลสุขสุขคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมบัจิตเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิ้ลสุขสุขคนเด้อเนอะาะท่านี้บัจิจก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ